สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ การแข่งขันในกิจกรรมประจำปี ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ครั้งที่ 45 วันนี้เวลา 17:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรัก ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทักษะภาษาฝรั่งเศส ในงานกิจกรรมประจำปี 2567 ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ครั้งที่ 45ที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน นิสิต นักศึกษาที่เรียนภาษาฝรั่งเศส ได้แสดงความรู้ความสามารถใช้ทักษะภาษาฝรั่งเศส เพิ่มพูนประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สำหรับปีนี้จัดกิจกรรมในหัวข้อเฉลิมฉลองวาระมหามงคล 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยกิจกรรมการแข่งขัน 8 ประเภทอาทิ การแข่งขันจัดบอร์ดนิทรรศการที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับชื่องาน การแข่งขันตอบปัญหาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประชาคมผู้ใช้ภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาฝรั่งเศส และการแข่งขันร้องเพลงภาษาฝรั่งเศส มีสถาบันการศึกษาระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ส่งผลงานเข้าร่วมการแข่งขัน 80 สถาบัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนและนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขัน การจัดบอร์ดนิทรรศการภาษาฝรั่งเศส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งระดับอุดมศึกษารางวัลยอดเยี่ยมได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร และระดับมัธยมศึกษาได้แก่ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ฝ่ายมัธยม ทั้งนี้สมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยเป็นสมาคมวิชาชีพโดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2520 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี 2551 เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสและการวิจัยในสาขาฝรั่งเศสศึกษาสร้างความร่วมมือระหว่างผู้สอนและสถาบันการศึกษาภาครัฐภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพัชรกิติยาภาเจ้าฟ้าของปวงประชา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิลาเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงมีพระอุปนิสัยร่าเริงสดใสตั้งแต่ทรงพระเยาว์จึงทรงเป็นที่รักใคร่ของพระบรมวงศานุวงศ์และราษฎรทุกหมู่เหล่า ทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยได้ตามเสด็จไปทรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทรงศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติพระกรณียกิจจากการทรงลงพื้นที่จริง ซึ่งมีความหลากหลาย แล้วทรงนำมาปรับใช้ในการทรงงาน เพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระในภายหลัง โดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถในงานด้านนิติศาสตร์และการต่างประเทศ จึงทรงมุ่งมั่นทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อช่วยเหลือราษฎรผ่านการทรงงานอย่างมิทรงย่อท้อ ทรงสั่งสมพระประสบการณ์ ผ่านการทรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ พระเกียรติคุณจึงเป็นที่ประจักษ์แจ้ง และทรงได้รับการยกย่องในประชาคมโลก พระกรณียกิจสำคัญที่ทรงเอาพระทัยใส่อย่างต่อเนื่องคือการทรงงานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องราชทัณฑ์หรือผู้ต้องขังทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยก้าวพลาดให้ตระหนักว่ายังมีผู้ที่เต็มใจจะให้โอกาสและเอาใจช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ โดยจัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพภายในเรือนจำและทัณฑสถานที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต เมื่อทุกคนได้รับโอกาสที่สมควรแล้วจะต้องรู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่นซึ่งจะช่วยลดการกระทำผิดซ้ำซ้อนสามารถกลับมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพช่วยให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และส่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะด้านกีฬาให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ มีพระดำริให้จัดตั้งสโมสรกีฬา BBG ขึ้นด้วยทรงเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ของการนำกีฬามาใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน และทรงสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ต้องขังป่วยให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมผ่านโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โดยทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการโครงการเป็นการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพหลังจากพ้นโทษ สอดคล้องกับข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังและข้อกำหนดกรุงเทพซึ่งเป็นข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงและมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงที่มีหัวใจสำคัญคือการไม่เลือกปฏิบัติซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงผลักดันให้เกิดการบังคับใช้อย่างต่อเนื่อง ในยามที่ราษฎรเดือดร้อนจากภัยพิบัติได้เสด็จไปส่งเยี่ยมราษฎรอย่างทันท่วงทีด้วยทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยพระราชินีท่านก็เป็นห่วงนะคะ ท่านก็ส่ง ของพระราชทานมาส่งจิตอาสามานะคะ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาก็ได้มีส่วนมาช่วยด้วย ในตอนนั้น ก็เป็นห่วง คนไทยทุกคนก็เป็นห่วง แต่ที่มาเยี่ยมวันนี้มาช้า เพราะว่าตอนนั้นคิดว่าทุกคนในจังหวัดคงวุ่นวายกับความช่วยเหลือ จะมารับเสด็จก็คงไม่สะดวก แต่ว่าที่มาตอนนี้ก็คือมาช่วยดูเรื่อง ฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งของแล้วก็มาให้ ค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาอาชีพที่เสียหายไปนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยความรักและเป็นห่วง
นอกจากนี้ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และดูแลช้างก่อเกิดเป็นโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เพื่อดูแลสร้างความสมดุลระหว่างคนกับช้างในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกได้แก่ระยอง จันทบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทราและสระแก้ว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเป็นประธานคณะกรรมการ ตลอดระยะเวลาการทรงงานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระกรณียกิจโดยทรงนำความรู้และพระประสบการณ์จากการทรงงานในด้านต่างๆทั้งในระดับประเทศและเวทีโลกมาปรับใช้เพื่อพัฒนาประเทศชาติและประชาชนอันเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาราษฎรสมดังที่ทรงเป็นเจ้าฟ้าของปวงประชาอย่างแท้จริง
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 วันนี้เวลา 7:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ณ ท่าวาสุกรีในการนี้ประธานองคมนตรีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่โคและปล่อยโคจำนวน1คู่ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวเกษตรกรนายคำเพียรชัยสิงห์บ้านเลขที่109หมู่ที่6ตำบลโคกสูงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิต และปล่อยนกเขาชวาจำนวน 47 ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติพร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 490,000 ตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาสวายและปลาชะโอนลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตรักษาความสมดุลตามระบบนิเวศและเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันนี้เวลา 9:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์และสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะจำนวน10 รูปจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดผ่องพลอยวิริยารามและวัดพระยายังร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งในด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในด้านกฎหมายทรงก่อตั้งกองทุนและโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพอันมีคุณูปการแก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำและเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นวันที่2วันนี้ที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำขุ่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เลขาธิการกปร.และคณะไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่2และโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำขุ่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการโดยกรมชลประทานรับผิดชอบการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคให้แก่พื้นที่เป้าหมายทั้งหมดซึ่งดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กปิดกั้นลำห้วยน้ำช้างบริเวณบ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่ที่ 17 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง ปัจจุบันเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปาให้แก่ราษฎรบ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 17 และหมู่ที่ 18 ตำบลแม่ฟ้าหลวงมีราษฎรได้รับประโยชน์ 1,255 ครัวเรือนและสนับสนุนพื้นที่เกษตรภาคครัวเรือนจำนวน 100 ไร่ ช่วงบ่ายเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านปางหนุนกองร้อยฐานม้าที่ 1 อำเภอแม่ฟ้าหลวงเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงจำนวน 6 หน่วยงานประกอบด้วยฐานปฏิบัติการปางหนุนฐานปฏิบัติการปางหนุน 4 ฐานปฏิบัติการบ้านพญาไพรฐานปฏิบัติการบ้านแม่หม้อฐานปฏิบัติการบ้านแม่หม้อ 1 กองร้อยฐานม้าที่ 1 และฐานปฏิบัติการหัวแม่คำกองร้อยฐานพรานที่ 3107 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศด้วยความเข้มแข็ง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดพิธีมอบเกียรติบัตรในโครงการพึ่งพาเพื่อแบ่งปันสุขที่ได้แบ่งปันปีที่ 4 วันนี้ที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรในโครงการพึ่งพาเพื่อแบ่งปันสุขที่ได้แบ่งปันให้แก่กลุ่มศิลปินอิสระ 96 ที่ร่วมนำผลงานศิลปะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อจำหน่ายกว่า 200 ผลงานทั้งนี้โครงการพึ่งพาเพื่อแบ่งปันสุขที่ได้แบ่งปันโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายผลงานศิลปะร่วมสมทบทุนมูลนิธิช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งภัยพิบัติอย่างครบวงจรและยั่งยืนเพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการแบ่งปันตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิสำหรับผู้สนใจสนับสนุนผลงานศิลปะสามารถชมผลงานบางส่วนได้ที่งานเพื่อนพึ่งพาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาณ ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ชั้น G ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 และชมผลงานศิลปะทั้งหมดในโครงการได้ทางเว็บไซต์เพื่อนพึ่งพา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567 และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store พร้อมกันนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาผ่านระบบออนไลน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ